อ่าสวัสดีนะคะน้องๆนะคะช้านิดนึงนะคะ ตอนแรกเรานัดกันอยู่ที่บ่ายโมงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มนะคะสอนแล้วนะคะ เป็นคอร์สติวฟรีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องๆอีกท่านหนึ่งอีก อ่าขอโทษนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เข้าสู่คอร์สติวฟรีเคมีม .สี่ นะคะ by พี่กวางนะคะ ก็เอกสารทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ เนื้อหาเนี่ยบทเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าที่จริงแล้วอะมันค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะ นะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายเลย เพราะว่า มันแค่อ่านและทำความเข้าใจ ไม่มีคำนวณอะไรมากมายนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่อ่านแล้วก็คือทำความเข้าใจเนี่ย เราก็จะสามารถนะคะ สอบได้เนาะ เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเอกสารนะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ ก่อนเลย อ่ะหน้านี้นะคะ เหมือนจะไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวขอสักครู่นะคะ ขอเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ อืม โอเค เหมือนหน้าสไลด์นะคะ ไม่ชัดเนาะ โอเค มาเลยนะคะ ไม่ช้านะคะ ที่จริงน้องอาจจะเห็นใน น้องจะเห็นในเอกสารของน้องแล้วนะคะ ก็คอร์สนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามีอะไร เดี๋ยวเราถามกันในกลุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการอัดเพิ่มนะคะ ไลฟ์ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีนะคะ ลบคลิปนะคะ ก็สามารถดูซ้ำได้นะคะ เราเริ่มจากเลยว่าเรื่องนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมีนะคะ บทนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่ต้องอ่านอย่างเดียว สิ่งแรกที่หนูจะต้องรู้ เราต้องนึกก่อนว่าตอนนี้เรากำลังจะทำแลบถูกไหม เหมือนเราเป็นนักเคมีนักเรียนต้องจินตนาการก่อนว่านักเรียนคือนักเคมี นักเรียนจินตนาการได้ไหมว่านักเรียนคือนักเคมีนะคะ ก็นะคะ สมมติเราเป็นนักเคมี เรากำลังจะทำการนะคะ ปรุงแต่งสารนี่นะ เราจะทำการปรุงแต่งสารนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตนะฮะ ปรับหน้าจอ iPad ครูนิดนึง ครูรู้สึกได้ว่ามันไม่ชัด ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันลองใหม่ ลองใหม่แป๊บนึง แป๊บเดียว แป๊บเดียว อืม เหมือนจะดีขึ้นมานิดนึง อ่ะ ชัดเป๊ะเลยทีนี้นะคะ โอเค ดีแล้วนะคะ ทีเนี้ยเรานึกสภาพว่าเราเป็นนักเคมี มา เรากำลังจะเป็นนักเคมีนักเรียน แล้วนักเรียนกำลังจะเข้าเหมือนประมาณว่า เข้า เข้าแบบว่า เข้าห้องแลบใช่ไหม ถ้าเราจะเข้าห้องแลบสิ่งแรกเนี่ย นักเคมีก็จะต้องทำแลบถูกไหมคะ ถ้านักเรียนทำแลบสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้สึกหรือว่านึกถึงก่อนเลยคือ หนึ่ง นักเรียนเนี่ยต้องมีความปลอดภัยอะไรบ้าง นักเรียนอยู่ในห้องแลบ ห้องแลบคือการทำปฏิแบบ การทำการทดลองอะ นักเรียนต้องนึกสภาพมันสนุกว่า เฮ้ย อ่ะจินตนาการตามด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปนะคะ เพื่อทำการทดลอง โอเคไหมคะ แล้วเราจะต้องควรจะแต่งตัวยังไง แล้วเราควรจะรู้อะไรบ้างนะ สมมุติว่าวันนี้นักเรียนอยากจะเอาสาร A มาใส่สาร B เนี่ย นักเรียนควรจะเลือกใช้ภาชนะไหน นักเรียนจะควรจะรู้อะไรบ้างนะคะ อ่ะ โอเค ทีเนี้ยเราจะไปดูกันต่อว่าหัวข้อแรกเลยเนี่ยขอไฮไลท์นะคะ หรือว่าไฮไลท์เนี่ยนะ ไฮไลท์ใช่ไหม ไฮไลท์เยอะๆเลยนะคะ คือหนูจะต้องรู้ก่อนว่าประเภทของสารเคมีคืออะไร ขวดแต่ละขวดที่หนูจะไปหยิบแล้วหนูไปทำแลบนะ จินตนาการตามว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องแลบนะคะ ขวดแต่ละขวดนะคะ ที่หนูจะไปหยิบหรือจะเอามาผสมมันคือสารอะไร เป็นกรดหรือเป็นเบสความปลอดภัยนะคะ ความรุนแรงมันมากแค่ไหน เริ่มเลยนะคะ เขาบอกว่าสารเคมีนะคะมีหลายประเภท จึงจำเป็นจะต้องมีฉลากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นอันตรายนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการจัดเก็บโดยฉลากของสารเคมีที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คือควรมีข้อมูลดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะ ก็คือชื่อผลิตภัณฑ์ คือถ้าไม่มีชื่อผลิตภัณฑ์นี้บอกเลยว่า เป็นยังไงคะ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าคืออะไรนะคะ ข้อที่สองคือหนูจะต้องมีรูปสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมีนะคะ อ่า ถัดไปข้อที่สามนะคะ ก็คือข้อมูลความเป็นอันตรายและข้อควรระวัง สี่นะคะ ข้อมูลของบริษัทนะคะ ข้อมูลของบริษัทนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตสารเคมี ทีเนี้ยพี่กวางเนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะคะ ให้น้องอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอสักครู่นะคะ พี่กวางนะคะ ก็จะมีตัวอย่างนะคะ ให้น้อง อ่า อยู่ด้านล่าง โอเคนะคะ ทีนี้ตัวอย่างเรามาดูว่านี่คือฉลากจริงๆนะมีใครเคยเห็นขวดเคมีบ้างคะเนี่ยขวดสารเคมีมีไหม ถ้าเคยเห็นก็เดี๋ยวมาเม้นทีหลังก็ได้นะคะ <laughs> ว่าเคยเห็นบรรยากาศจะได้ไม่เหงา เพราะว่าตอนนี้เรียนซัมเมอร์กันอยู่นะคะ แต่ว่าพี่อัดทิ้งไว้ให้นะ ให้เรานะคะ เข้าไป มาดูย้อนหลังจะได้เก่งๆอะสมมติว่าตอนนี้นะคะ เราเนี่ยนะคะมีมีฉลากถูกไหมคะ เรามีฉลากนะ พอมีฉลากเสร็จเนี่ยอันที่หนึ่งเห็นไหมคะ คือชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อผลิตภัณฑ์จะอยู่ด้านบนนะ แล้วหนูก็จะเห็นสัญลักษณ์นะคะ เห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ไหม เออ นะคะ สัญลักษณ์เนี้ยก็คือมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี ดังนั้นอันนี้คืออันที่หนึ่งที่หนูจะต้องเห็น แล้วก็อันเนี้ยอาจจะเป็นอันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์นะคะ รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี และอันที่สามคือฝั่งนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อันที่สามฝั่งนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นข้อมูลความเป็นอันตรายแล้วก็ข้อควรระวัง ซึ่งเขาจะบอกไว้หมดเลยนะคะ และอันที่สี่สุดท้ายด้านล่างเนี่ยนะคะ จะเป็นข้อมูลของผู้ผลิต นี่คือส่วนผสมส่วนประกอบนะคะที่น้องจะต้องรู้ว่า มันในในในขวดหนึ่งขวดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจินตนาการตามกันนะ ตอนนี้กำลังหยิบขวดสารเคมี ตอนนี้เราเป็นนักเคมีใช่ไหม เราเริ่มอยากรวดเร็วแต่เมื่อกี้แล้วนะ เราจะเอาแบบกระทัดชัดแล้วเราทำได้เลยโอเคไหม ก็คือว่าเมื่อกี้เราหยิบขวดมาแล้วเราเป็นนักเคมีอยู่เว้ย ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องแต่งตัวยังไง พอเราเข้ามาในห้องแลบแล้วโอเคไหม เราหยิบขวดถูกไหมถูกไหม แล้วเราก็ดูว่าเฮ้ย นี่มันคือชื่อ concentrate นะคะ hydrochloric acid concentrate เนี่ยหมายถึงเข้มจนนะ <laughs> เจ้มจนโอเคไหม ดังนั้น hydrochloric acid เนี่ยมันก็คือ เอช ซี แอล เออ ซึ่งเดี๋ยวหนูจะเรียนเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยหนูจะเจอ strong acid ก็คือกรดแก่เนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้เราคุ้นๆก่อน ไฮโดรคลอริกครูกวางพูดถึงไฮโดรคลอริกเออนะคะ ถัดไปก็มีรูปสัญลักษณ์ที่หนูจะต้องรู้แล้วก็ข้อมูลแล้วก็แหล่งที่มาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตอนนี้เราหยิบขวดละ หลังจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราเนี่ยอ่าพี่กวางขออนุญาตเป็นทั้งพี่ทั้งครูแล้วกันนะคะ นะคะ ก็คือสมมุติว่า เออ นักเรียนเนี่ยนะคะ ไปหยิบอีกขวดหนึ่ง คือขวดนี้เลย ในขวดนี้ มา นักเรียนลองนึกสิ ว่าถ้านักเรียนหยิบขวดนี้ นักเรียนจะสามารถ label อะไรได้บ้างนะฮะ เออ นะคะ นักเรียนจะสามารถนะคะ นักเรียนจะสามารถนะคะ label อะไรบ้างอัดทิ้งไว้สักหนึ่งนาที เนาะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง โอ้ sorry นะคะ มาแล้วมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหน้าจอพี่หายนะฮะอ่ะเราจะสามารถนะคะ label อะไรได้บ้าง เริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มจากนะคะ อันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งคืออันนี้นะคะ N-propyl alcohol อันนี้คืออะไรคะ คือชื่อถูกไหมสิ่งที่เราควรจะเห็นใช่ไหมคะ มันคือชื่อนะ อันถัดไปค่ะ ก็สัญลักษณ์อะไรเอ่ย เมื่อกี้แอบไปดูข้าง เออ จะเป็นรูปแสดงใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ความเป็นอันตรายของสารเคมีใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปแสดงสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายของสารเคมี และอันที่สามค่ะ เป็นอะไรเอ่ย อันที่สามเมื่อกี้ อันที่สามคะคำเตือนข้อมูลความอันตรายแล้วก็ข้อควรระวังเนาะก็คืออันนี้แอบและอันสุดท้ายอยู่ด้านล่างค่ะ อันที่สี่คืออันนี้คืออะไรคะ เป็น เป็นอะไรเอ่ย อันที่สี่เมื่อกี้ที่เราเห็นข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้สารเคมีเป็น เวลาเราไปเจอขวดปุ๊บเราหยิบขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะได้นะคะอ่านเป็นนะ อันนี้คือข้อมูลนะคะ บริษัทผู้ผลิตนะ แบบนี้เลย เออ นะคะ โอเค อ่ะ ลองจดดูนะคะ นะ สมมติว่าเราจดแล้วนะคะ ตอนนี้เราหยิบสารเคมีเรารู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไรนะคะ เราจะไปต่อนี่ตรงนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายนะคะ สัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายนะนะคะ ที่หนูจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ความเป็นความอันตราย อันที่หนึ่งเนี่ย ก็คือในบทเนี้ยจะต้อง นี่คือหัวใจมันเลยนะ หนูจะต้องรู้เนี่ยนะคะว่ามันมีอะไรเอ่ย มันมีอยู่ทั้งหมดอยู่สองระบบที่หนูจะต้องรู้ อันนี้ออกข้อสอบต้องต้องต้องตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะคะ อันที่หนึ่งเราจะเรียกตัวย่อเนี่ยว่าระบบ จี เอส เอส นะคะ ระบบ จี เอส เอส และอันที่สองจะเป็นระบบ เอ็น เอฟ พี เอ เดี๋ยวเราไปดูภาษาอังกฤษกันนิดนึงนะคะว่ามันแปลอะไรนะคะ จี เอส เอส เนี่ยของหนูมันจะย่อมาจากนะคะ Globally Harmonized System นะคะ of Classification and Labeling of Chemical นะคะ อีกอันนึงเนี่ยนะคะจะเป็น National นะคะ Fire Protect Association Hazard Identification System นะคะ ก็นี่จะเป็นระบบสองอันนี้ เดี๋ยวพี่จะทำให้หนูรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็น จี เอส เอส ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราควรจะรู้สัญลักษณ์ที่แสดงความเป็นอันตรายในระบบ จี เอส เอส เพราะว่ามันจะติดทุกขวด ดังนั้นถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่า เฮ้ย นี่สัญลักษณ์เนี่ยสื่ออะไรนะคะ เราเริ่มจากอันแรกเลย คือเราจะมาดูช่องนี้ด้วยกัน อันนี้เราจะเรียกว่าหนูเคยเห็นที่ไหนไหมหนูค่อยๆนึก นะคะ หนูเคยเห็นไหมอันนี้ เนาะลองดูก่อนว่าเคยเห็นหรือเปล่า โอเค อันนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเคยเห็นในขวดสเปรย์ นะคะ ใช่ไหม หนูเคยซื้อขวดสเปรย์หรืออะไรมาฉีดถูกไหมคะ มันจะติดไว้ที่ขวดสเปรย์เหตุผลเพราะว่าถ้าเราเอาสเปรย์เวลาเราสเปรย์หรือน้ำหอมอะไรต่างๆที่น้องใช้กันเนี่ยนะคะ ก่อนออกจากบ้านน้องจะต้องโปะทุกอย่างนะคะ เพื่อให้มันหอมเนี่ย ถ้าน้องเอาขวดสเปรย์เนี่ยนะคะ ไป ทิ้งไปเรื่อยนะ หรือว่ามีใครเอาไปเผาเนี่ย ก็จะสามารถเป็นนะคะ สารไวไฟได้ ดังนั้นตัวนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นสารไวไฟ ไวไฟก็คือจุดติดแบบระเบิดได้ ก็คือลุกไหม้ได้ ติดได้นะคะ ทีเนี้ยขอขยับมาด้านล่างได้ไหม แล้วเดี๋ยววนไปด้านโน้นนะคะ ด้านล่างก็คือแก๊สบรรจุใต้ความดัน ถ้าแบบนี้คือต้องเป็นแก๊สที่ใช้บรรจุใต้ความดันคือตรงตัวเลย ลักษณะก็จะเป็นเหมือนรูปอะไรคะนักเรียนจ๋า หืม มันจะเป็นเหมือนรูป กระบอกแก๊สใช่ไหม ต่อเลยนะ สารถัดไปนี่จะเป็นรูปคนอันนี้จำง่าย พี่ก็จำอันเนี้ยอันเดียวเลยนะคะ ก็คือสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ โอเค สารนี้นะ เออ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ มันก็จะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าจะสามารถก่อให้เกิดนะ อันตรายต่อสุขภาพนะคะ มูฟต่อมาด้านนี้ค่ะ นี่คือสารออกซิไดซ์ เห็นไหมคะ สารออกซิไดซ์ตัวเนี้ยมันจะจับจำ มันจะสับสนนิดนึงนะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตจับสายแป๊บหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ลองอ่านก่อน โอเค อืม นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตถ่ายหน้าจอนิดหนึ่งได้ไหมคะ โอเค โอเค มา ทีเนี้ยค่ะ สารเมื่อกี้ อันนี้คืออันตรายต่อสุขภาพ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ คือสารออกซิไดซ์ เห็นไหมคะ สารออกซิไดซ์นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะเป็นวงกลมแล้วก็จะมีไฟลุก ดังนั้นตัวเนี้ยออกข้อสอบบ่อยมาก ระหว่างไวไฟเนี่ยกับออกซิไดซ์เนี่ย ครูจะบอกว่า มันไม่เหมือนกันนะ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ย เราดูนะ ถ้าสารออกซิไดซ์มันจะมีวงกลม แล้วก็จะมีไฟลุกแบบนี้ เราจะเรียกมันแว่นะฮะ ตัวที่สามารถช่วยให้สารอื่นเผาไหม้ได้ดี ตัวสื่อครูเป็นไงคะ ลืมแนะนำว่า ตัวหนังสือจะแปรผกผันกับหน้าตานะ หน้าตาเป็นไงคะ ได้ไหมคะ หน้าตา น้องบอกตัวสื่อสวยมาก อย่ามานะคะ ตัวสื่อครูไม่ค่อยสวยนะ ก็เดี๋ยวพยายามจะเขียนดีๆแล้วกันนะ ก็คือสารเนี้ยนะคะ ก็คือจะช่วยให้สารอื่นนะคะ เผาไหม้ได้ดี ช่วยให้นะคะ สารอื่น เผาไหม้ได้ดี แบบนี้นะคะ ทีเนี้ยพอเราช่วยให้สารอื่นเนี่ยเผาไหม้ได้ดี ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นไวไฟเฉยๆ ก็คือติดไฟง่าย สองอันนี้อย่าโดนโจทย์หลอกนะ หนูจะต้องแยกให้ออก โอเคไหม เนี่ยแยกให้ออกนะคะ ถัดไปค่ะ ขอไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางขวานะ ก็คืออันนี้วัตถุระเบิด เออ วัตถุระเบิดนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ วัตถุระเบิดก็จะเป็นรูปเหมือนระเบิดเลย ง่ายๆนะคะ ต่อมาด้านล่างค่ะ สารที่กัดกร่อนนะคะ สารที่กัดกร่อนก็คือ มีรูปมือนะ เดี๋ยวขออนุญาตขยายแบบนี้ มีรูปมือนะ มีรูปมือเห็นไหม แล้วก็จะมีอะไรเทเข้าไป ถูกไหมคะ ก็จะเป็นสารที่กัดกร่อน ถัดไปสารที่เป็นอันตรายถึงชีวิต นักเรียนสังเกต ถ้ามันพูดถึงสารที่เป็นอันตรายถึงชีวิตนี่คือ มันเป็นรูปกะโหลกใช่ไหมคะ กะโหลกกะลาปลากระป๋องนะ มันเป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็จะมีกระดูกนะคะ ไขว้แบบนี้เลย นี่คือสารที่เป็นอันตรายต่อชีวิต ถัดไปค่ะนักเรียนคะ เครื่องหมายอัศเจรีอย่างเดียวคือระวังนะคะ ถัดไปค่ะ สารที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมก็จะมีรูปต้นไม้ แล้วก็มีปลาตายนิดนึง อันเนี้ยคือหนูควรจำ ถามว่าพี่กวางที่มึงเอามานี่กูต้องจำหมดไหม <laughs> นะคะ ต้องจำหมดเว้ย ไม่งั้นจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีข้อสอบปีหนึ่งเนี่ย เอาออกแต่สัญลักษณ์อย่างเดียว ถ้าเด็กไม่ได้จำสัญลักษณ์ก็ ก็ไม่รอด ถูกไหมคะ แต่ว่าครูว่ามันเดาง่ายอยู่ปะ ฮะ เราเห็นปุ๊บมันเดาง่ายอยู่เปล่า ใช่ไหมคะ เนาะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไลฟ์ต่อให้จบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าขอเซตกล้องเซตอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะ มาค่ะ มาตรงนี้นะคะ เราจะมาดูตรงนี้กันนิดนึงค่ะ เขาบอกว่าจากฉลากของสารเคมีทั้งสองมีอันตรายตามระบบ จี เอช เอช อย่างไรบ้าง ทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าอันนี้คืออะไร เราชี้ได้ไหม เห็นไหม นี่ ขวดเคมีอันนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นตัวออกซิไดซ์ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวออกซิไดซ์ใช่ไหม อันแรก อันที่สองก็คือเป็นไงคะ มีฤทธิ์อะไรเอ่ย เขียนให้เราเข้าใจก็ได้ค่ะ มีฤทธิ์กัดกร่อน เนาะ ถัดไปด้านล่างค่ะ ลอง ลองแบบว่า เฮ้ย ลองนึกซิว่าแบบ ฉันจำได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ครูขออนุญาตขยายอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยชัดอะ เดี๋ยวครูขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่งนะคะ ครูรู้สึกได้ว่ามันชัดเป็นจังหวะแล้วไม่ชัดนะคะ เป็นจังหวะ เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีปรับแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะพักไปก่อนนะคะ อ่ะ ทีเนี้ยนะคะ อ่ะ ลองดูซิ อัศเจรีคืออะไรนะ เขาบอกให้ทำอะไร อัศเจรีเนี่ย อัศเจรีคือระวัง จะวิ่งหรือไงนะฮะ ระวัง อ่ะ ระวัง ส่วนอันนี้ก็คือเป็นยังไงคะ เป็นสารที่เป็น อ่ะ จะติดไปแล้ว สารที่เป็นนะคะ อันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ต่อสิ่งแวดล้อม อ่ะ สุดท้ายคือไงนะ ต่ออะไรคะ อันตรายต่ออะไรเอ่ย ต่อสุขภาพ ใช่ไหม ต่อสุขภาพ และไอ้ที่ลุกโชนเลยอ่ะ คืออะไรนะ ไวอะไรคะ ไวไฟ แสดงว่าอยู่ ถ้าไวไฟนี่อยู่ต้อง ต้องเอาติดไฟไหมเนี่ย ฮะ ถ้าไวไฟนี่คือไม่เอาติดไฟนะลูกนะ เอา เอาหนีนะ โอเค โอเคค่ะ ต่อเลย ข้อที่สองค่ะ จากสัญลักษณ์ในระบบ จี เอช เอส สารเคมีชนิดนี้เป็นสารอันตรายตรงกับข้อใด มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย บอกเลยว่าถ้าข้อสอบแบบนี้ออกนี่คือเหมือนคะแนนฟรีอะ คือหนูนึกดีๆนะ ถ้าเราจำได้คือจบ อันแรกหนูตัดช้อยก็ได้แล้วปะ อันแรกเนี่ย อ่ะ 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 สมมติครูหนูจำอันแรกไม่ได้ พี่กวาง หนู หนูไม่ได้อันแรกว่ะ นะคะ ถ้าไม่ได้อันแรก ไปดูอันสุดท้ายดิ อันสุดท้ายนี่คืออะไร สารที่เป็นอันตรายต่ออะไรที่พี่กวางบอกว่าถ้ามันเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วมีกระดูกคาดเนี่ยคือมันจะตายไปแล้ว ถูกไหมคะ มันคือสารที่เป็นอะไรเอ่ย อันตรายถึงชีวิต ดังนั้นก็มีช้อยอยู่อันเดียวหรือปะ ที่เป็นสารที่เป็นอันตรายต่อชีวิต นี่ก็ไวไฟเห็นไหม ตอบข้อสอง ถูกไหม ง่ายมาก ถูกไหมคะ ถ้าเราจำได้ใช่ไหม move ต่อค่ะ จะได้ไม่ช้า ข้อที่สาม สารเคมีชนิดหนึ่งค่ะ เป็นของเหลว เป็นสาเหตุหรือมีส่วนที่ทำให้สารอื่นเนี่ยนะคะ เกิดการติดไฟหรือเผาไหม้ได้มากกว่าปกติ ถ้านักเรียนต้องติดฉลากในระบบ จี เอช เอช เนี่ยนะคะ บนขวดของของเหลวนี้ควรเลือกลักษณะอย่างไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอนนี้เรายังเป็นนักเคมีอยู่นะ เรายังจินตนาการว่าตอนนี้เรากำลังเป็นนักเคมีแล้วเดินเข้ามาในห้องแลบ โอเคปะ แล้วเรากำลังหยิบขวดแล้วเรากำลังเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ จี เอส เอช แล้ว เออ ลองทำข้อสามในใจสิคะ เขาบอกว่ามีส่วนช่วยทำให้สารอื่นติดไฟหรือเผาไหม้ได้มากกว่าปกตินะคะ ถ้านักเรียนต้องติดฉลากในระบบ จี เอส เอส บนขวดของเหลวนี้ควรเลือกสัญลักษณ์แบบใด ดังนั้นครูกวางบอกเมื่อไหร่ เมื่อกี้พี่กวาง พี่หรือครูมึงเอาสักอย่างสิ เอาพี่หรือครูเลยเนี่ย คืองงตัวเองนะคะ เอาเป็นพี่ไหมหรือครู เอาครูแล้วกันเนาะ ครูกวางนะคะ บอกว่าถ้ามันทำให้สารอื่นติดไฟใช่ไหม แล้วก็เผาไหม้ได้ สารนั้นจะเรียกว่าสารออกซิไดซ์ซึ่งสัญลักษณ์ของออกซิไดซ์จะมีรูปไฟ เป็นวงกลม แล้วก็มีไฟลุกโชน นี่ ออกซิไดซ์ก็ตอบข้อสามไปเลย ทีนี้ค่ะ ข้อสี่ เราจะมาข้อสี่ ก่อนที่เราจะไปสัญลักษณ์อีกระบบหนึ่งคือ เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ มาข้อสี่ เขาบอกว่าข้อสี่นะ บนฉลากบรรจุภัณฑ์สารเคมีมีสัญลักษณ์เป็นตัวอะไรเผือกนี่ นี่คือข้อสอบแพทสองปีหกสี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น A level นะ <coughs> ซึ่งมันก็เอาแนวมาใช้ใน A level ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยนะคะ นักเรียนลองดู ครูจะให้นักเรียนหนึ่งนาที เออ หนึ่งนาทีนะไฟ นะคะ ดูซิว่าทำได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เริ่มค่ะ หนึ่งนาที นะ ลองดูก่อน ลองดูก่อน เดี๋ยวจะขอหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อนะคะ EP สอง ให้นะคะ ขออนุญาตเซตแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ยังไม่ครบหนึ่งนาที โอเคไปก่อน ลองดูซิว่าข้อที่สี่เราทำได้ไหม อ่าฮะ ได้ไหม ได้ไหม นะคะอ่ะ โอเค ข้อที่สี่ มา ก่อนที่จะจบนะคะ ระบบ จี เอช เอส จบแล้วนะเนี่ย ไวมากนะคะ ย่อ สามสิบ นาทีนะคะเขาเรียนกันทั้งเทอม มา ทีเนี้ยนะคะ สารเคมีเขาถามว่าตอนเนี้ย โอ้ ขอโทษ พอดีโจทย์มันเว้น เว้นไกลนิดนึงนะคะ สารเคมีชนิดหนึ่งค่ะ มีจุดวาบไฟเท่ากับสิบ คำว่าจุดวาบไฟเนี่ย นี่คือสิ่งที่โจทย์พยายามจะบอก อันที่หนึ่ง อันที่สอง ทำให้เกิดการระคายเคือง ระคายเคืองนะฮะ จะทำให้เป็นหมันได้ นี่แสดงว่าเป็นอะไร ส่งผลต่อสุขภาพไหมคะ ส่งผลเนาะ และ เอ่อ แสดงความเป็นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก่อนนะ เกิดมี มีระคายเคืองใช่ปะ ระคายเคือง พี่หรือครูกวางลืมไฮไลท์นะ อันนี้ระคายเคืองแล้วกันนะ ดังนั้นจุดวาบไฟเราควรจะเป็นอันไหน จุดวาบไฟคือติดไฟง่าย ใช่ปะ ดังนั้นจุดวาบไฟคือติดไฟง่าย อันไหนติดไฟง่ายบ้าง โอเคเนาะ ถูกไหม ถัดไปส่งผลต่อสุขภาพ มีอันไหนบ้าง มีอันนี้ รู้แล้วมั้งตอบอะไรเนี่ย นะคะ ถัดไปก็ระวังใช่ไหม ทำให้เกิดอาการระคายเคืองก็คือระวังก็ตอบข้อที่ห้า พยายามใช้เทคนิคในการตัดช้อยมันก็จะทำให้เราเร็วขึ้นนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบที่ระบบแรกนะคะ ก็คือระบบ จี เอช เอช นะ ตอนนี้หนูมีการบ้านแล้ว การบ้านมีมาแล้วเหรอ มีตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการบ้านเนี่ยนะคะ นักเรียนจะต้องไปท่องสัญลักษณ์มา กลุ่มนี้เราจะประคองกันไป แต่กำลังพยายามจะทำให้จบนะคะ ก่อนเปิดเทอมด้วยซ้ำ ดังนั้นเวลาหนูเปิดเทอมเนี่ยนะคะ หนูก็จะชิลมากนะคะ สามารถเรียนเข้าใจนะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้ในห้องนะคะ โอเค ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดนะคะ กดไลค์เนาะแล้วมีคำถามฝากสามารถเมนได้เลยในกลุ่มไม่ต้องเกรงใจนะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัวนะคะ พี่กวางบอกไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมาถามได้ถ้างง มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ อี พี ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม